สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ทุกคนอยู่ไหน
ป่าต้นน้ำ
อยู่ไหนอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ป่าต้นน้ำค่ะ
ป่าต้นน้ำคืออะไรครับ
น้ำใส
นี่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาด
บ้านน้ำราดเออค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
โอ้โหอำเภออะไร ไม่รู้
อำเภอจำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ค่ะ
ช่างมันช่างมันตอนนี้เขาบอกว่าน้ำมันใสมากนะครับ นี่เราขึ้นเขามานะ
ค่ะ
ทางค่อนข้างลึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะคือทางเขาอะ
ถ้าไม่อดทนนี่คือถอยอะไรก้าวนะ
แต่ แต่ว่าตอนที่เราเข้ามาพอจะถึงเนี่ยมันก็ทำทางดี
โอ้โหเห็นไกลมาก
แต่ไกลมากก็ลองดูกันว่ามันจะใสอย่างที่เขาบอกไหม
ยังบอกว่าเฮ้ย จะไปทำไมวะเนี่ย ไกลขนาดนี้
ลองดูครับเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยใสจริงเว้ย ไม่คนน้อยถือว่าไม่ยาก This is happening.